ทีนี้นะคะเลทที่มาแรงและแซงโค้งทุกๆ รุ่นเลยนะคะ ก็จะต้องเป็น 2 รุ่นนี้ค่ะ หลวงพ่อพัด สองเส้นนี้ค่ะ เลื่อนสมณศักดิ์และรถพร้านนะจ๊ะชันมากไม่ได้เดี๋ยวโดนจับอีกนะคะ ซึ่ง 2 ดีไซน์นี้นะคะ เลือกแบบเลี่ยมเป็นการยกหน้าทองนะคะ ที่แบบถูกที่สุดค่ะ การป้องกันในราคาแบบเบาๆ ซึ่งการเลี่ยมจับขอบนะคะ ตามหน้าทรงพระของเขา 2 รุ่นนี้จะต่างกันนะคะ เส้นบนจะเป็นทรงเสมา ส่วนเส้นล่างจะเป็นทรงกลมนะคะสำหรับเลสขนาดไซส์4บาทจะใช้น้ำหนักทองอยู่ที่ประมาณ 6 กรัมกว่าๆถึง 7 กรัมกว่าๆเลยแล้วแต่รุ่นต่างๆที่ถูกใช้ค่ะ มุมมองด้านข้างเห็นไหมคะว่ามีการยกแผ่นทองขึ้นมานะคะ เพื่อป้องกันจมูกหน้าพระสึกค่ะ ซึ่งขอบที่เป็นการแกะลายเขาก็แกะลายให้ล้อกับตัวของดีไซน์ที่ถูกออกแบบมานะคะ ส่วนตัวล็อกนะคะก็สามารถเลือกเป็นแบบคลาสสิกเหมือนเดิม หรือจะเปลี่ยนเป็นตัวล็อกนาฬิกาก็ได้เหมือนกันค่ะงานของที่ร้านเป็นกล่องแบบชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อนะคะ ตัวเรือนเห็นเงาๆขาวๆสะอาดแบบนี้ทำการชุบทองคำขาวให้ทั้งตัวเรือนอีกด้วยจ้าซึ่งรุ่นเลื่อนของหลวงพ่อพัดนะ สร้างโดยทางวัดของเขาเองนะคะคือวัดห้วยด้วนนะคะ ซึ่งการออกแบบรุ่นเลื่อนนะก็จะมีใบพัดยศนะก็มีสัญลักษณ์รูปช้างนะคะ ลูกค้าอาจจะใส่ลูกเล่นในการล้อมทองสามหน้าไปเลยก็ได้เหมือนกันค่ะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นสัญลักษณ์ไก่ฟ้าค่ะจะทำมาคล้ายๆกับหลวงพ่อรวยนะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างของรุ่นทั้งสองรุ่นของหลวงพ่อพัดค่ะ แต่ว่าดีไซน์งานเลี่ยมเหมือนกันเน้นการป้องกันค่ะจะส่งให้กับลูกค้าแล้ววันนี้จ้า